มาศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ตรงกับอธิบดีวัน เสวยราชาแห่งฤกษ์ ข้าแต่องค์พระพิฆเนศวรเจ้า พระองค์ผู้มีพระวรกายใหญ่ดังภูผา
โอมจุติโรมหาปทีโปมังคลากาโรนะโม ขอบจักรวาลขอ อัญเชิญเสด็จจากทิพยวิมานที่สถิตมาสู่ปริมณฑลประกอบกิจโรงพิธีเพื่อตรงๆ อธิษฐานแล้วว่าตามอิมัง ปัจจุบันนังอธิษฐานมิทุติยปี อิมังปัจจุบันนังอธิษฐานมิตติยมปี อิมังพันธนาติธิการยตถาคโตพระสันเพชรเผด็จมารมอดแล้วชั้นใดปลอดภัยแผ้วคาดแคล้วพ้นภัยผ่านฉะนั้นแลนาติธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจทั้งผองอริปองหอนร้าวมีชัยชนะทุกด้าวมีราชล้างภัยลีแลนาติธิลาโภนิรันตรัง
พี่ๆสื่อมวลชนช่วยให้สัญญาณด้วยนะครับว่าต้องการภาพในแบบไหนแล้วก็ ช่างภาพของ เอ็ม สามสิบเก้า นะครับ ช่วยส่งสัญญาณด้วยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับไปที่หน้า backdrop ทางด้านหลังอีกฟากหนึ่งที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ในส่วนของทีมของนะครับสุสุโกศินทร์นะครับเชิญด้วยครับ ผู้บริหารของเราอีกท่านหนึ่งนะครับคุณแว่นนะครับขอเรียนเชิญครับถ่ายภาพร่วมกัน นะครับเรียนเชิญด้านหน้าด้านหน้าเลยครับ
พี่อนันดาตอบ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคครับโอเคครับ ครับโอเค ห้า ห้า สี่ สาม สอง ห้าระวังรถนะครับเดี๋ยวรถเอาไปกิน ห้าสี่สามสอง